ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อการบริหารและการพัฒนาประเทศ ทั้งในพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชน ทั้งปัญหาทางด้านสังคม เศรษฐกิจ สาธารณสุข และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การติดยาเสพติดเป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อภาวะสุขภาพ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และอาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อสังคมและประเทศชาติ โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 พลตำรวจตรีวรวัฒน์ มะลิ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ จึงได้สั่งการให้สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก โดยการนำของพันตำรวจเอกโสนกุล ทรัพย์สมบัติ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก ได้จัดทำโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ณ หมู่บ้านโคกอุดม หมู่ที่ 8 ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยให้ชุมชนได้นำรูปแบบไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ในการดูแลผู้ใช้ยาเสพติดในชุมชนอย่างเป็นระบบ และอย่างยั่งยืนต่อไป สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก ได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ในขั้นตอนที่ 1 เป็นขั้นเตรียมการ ได้มีผลการปฏิบัติดังนี้ 1. มีการแต่งตั้งชุดปฏิบัติการแบบบูรณาการร่วมทั้งตำรวจ ฝ่ายปกครอง ท้องที่ ท้องถิ่น เพื่อทำงานร่วมกันในการค้นหาผู้เสพผู้ค้า 2. การสืบสภาพชุมชนและพบปะแกนนำ โดยชุดปฏิบัติการได้ลงพื้นที่เพื่อพบปะแกนนำ ประชาสัมพันธ์โครงการให้ผู้นำชุมชนและประชาชนทราบ และได้มีการสำรวจข้อมูลชุมชน พบว่าบ้านโคกอุดมหมู่ที่ 8 มีจำนวนครัวเรือน 212 ครัวเรือน จำนวนประชากร 755 คน โดยแยกเป็นชาย 376 คน หญิง 379 คน และแบ่งเป็นช่วงอายุตั้งแต่ 1 ถึง 12 ปี จำนวน 37 คน ช่วงอายุตั้งแต่ 12 ถึง 65 ปี จำนวน 559 คน อายุสูงกว่า 65 ปี จำนวน 127 คน มีผู้ป่วยติดเตียง 63 คน ไปทำงานที่ต่างจังหวัด 259 คน ไปทำงานที่ต่างประเทศ 10 คน ประชากรแฝง 30 คน คงเหลือผู้ต้องคัดกรอง 270 คน ได้มีการเปิดโครงการและทำประชาคม เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 และได้มีการจัดทำ MOU หรือข้อตกลงร่วมระหว่างหน่วยงาน ประกอบด้วย สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก ฝ่ายปกครอง โรงพยาบาลห้วยเม็ก พัฒนาชุมชนอำเภอห้วยเม็ก สาธารณสุขอำเภอห้วยเม็ก องค์การบริหารส่วนตำบลหัวหิน กำนัน และผู้ใหญ่บ้าน เป็นต้น ในส่วนของการดำเนินงานตามขั้นตอนที่ 2 หรือขั้นตอนการปฏิบัติ สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก ได้จัดชุดปฏิบัติการลงพื้นที่พักแรมจำนวน 3 นาย ณ วัดบุรพาโคกล่ามโคกอุดม และได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ค้นหาผู้เสพจำนวน 212 ครัวเรือน แบ่งออกเป็น 5 คุ้ม ได้แก่ คุ้มสามัคคี คุ้มโนนสังคม คุ้มบรรเทาทิพย์ คุ้มเด่นนภา และคุ้มจำปาทอง จำนวนผู้คัดกรองรวมทั้งสิ้น 270 คน แบ่งเป็นชาย 133 คน แบ่งเป็นหญิง 137 คน ผลปรากฏว่าคัดกรองไม่ผ่านจำนวน 28 ครัวเรือน พบผู้เสพยาเสพติดจำนวน 30 คน แบ่งเป็นชาย 26 คน แบ่งเป็นหญิง 4 คน และได้มีการบันทึกสมัครใจเข้ารับการบำบัดรวมทั้งสิ้น 30 คน ณ วัดบูรพาโคกล่ามโคกอุดม โดยในการบำบัดในครั้งนี้ ได้มีวิทยากรจากกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติด โรงพยาบาลห้วยเม็ก และภาคส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ร่วมขับเคลื่อนกระบวนการบำบัด CBTX ทำกิจกรรมย่อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาบำบัด การทำความสะอาดพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมลงแขกดำนา และกิจกรรมดนตรีบำบัดเป็นต้น ทั้งนี้ชุดสืบสวนสภ.ห้วยเม็ก ได้สอบถามข้อมูลในทางลับกับผู้เข้ารับการบำบัดทำการขยายผลจับกุมผู้ค้าในพื้นที่ ได้ร่วมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ออกตรวจพื้นที่เพื่อป้องกันปราบปรามการแข่งรถในทางสาธารณะ พร้อมกับยึดรถจักรยานยนต์เสียงดังอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการประชาสัมพันธ์ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์กับผู้ประกอบการร้านค้า ไม่ให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และได้ประชาสัมพันธ์ร้านรับซ่อม ไม่ให้รับดัดแปลงสภาพรถยนต์หรือจักรยานยนต์อีกด้วย ทั้งนี้สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก ได้นำโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องมาบูรณาการร่วม เช่น โครงการครูตำรวจแด โครงการ1ตำรวจ1โรงเรียน โครงการสร้างความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน ต่อยอดโครงการนาคาพิทักษ์รักประชาของตำรวจภูธรภาค 4 เพื่อฝึกอบรมการใช้ไม้งาม ให้แก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ในการระงับเหตุบุคคลวิกลจริตก่อเหตุ ในพื้นที่หมู่บ้านของตนเอง ในขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนการส่งต่อความยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันส่งเสริมอาชีพ และการศึกษาต่อแก่ผู้บำบัด โดยได้มีการอบรมให้ความรู้เรื่องการทำเกษตรแบบผสมผสาน และการฝึกอาชีพ จากสำนักงานเกษตรอำเภอห้วยเม็ก และพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยเม็ก รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยเม็ก ให้ความรู้ผู้เข้ารับการบำบัดเกี่ยวกับการศึกษาต่ออีกด้วย ทั้งนี้ได้มีมติจากคณะกรรมการให้มีการจัดตั้งกองทุนชุมชนยั่งยืนของบ้านโคกอุดมขึ้น เพื่อสนับสนุนเงินทุนเบื้องต้นในการติดตามผู้บำบัดและการทำกิจกรรมภายในหมู่บ้าน เพื่อสร้างความยั่งยืนต่อไป สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก ขอสัญญาว่าเราจะเป็นตำรวจที่ดีกว่าที่ผ่านมา